ครับพี่น้อง
คนละทงเนาะ
เจริญสุขสวัสดี
ครับ
มื้อนี้พากันมาออกมาหน้าอ่าวสูง
ครับผม
มาหาอ่าวสูงพี่น้องเพิ่นโทรหาพอมื้อเช้าพอ
เพิ่น
มาบ้านเขาซอยแนวท่านว่า เอาอันอยู่ใส่หน้าทงใดละหำดอกทงเจ้ามาไต้ปูแล้วว่าซั่น เนี่ยเจ้าแลน้ำทางมาโลดผมขวดลองน้ำอยู่นี่แล้วว่าซั่นว่าเอามาหอดทงหอดทาเราพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าอ่า มันหอดหอดใสแล้ว มันมันมันสิไปหอดหน้าคือเพิ่นว่าบ่พี่น้องไป
หอดอยู่แต่ว่าเพิ่นคือตั้งเครื่องสูบน้ำรัดเฮา
ตามไปพี่น้องบ่เนี่ย ตามไปพี่น้องบ่แม่นเราตีนั่น
ไม่อันนี่ล่ะทั้งหน้านี่
เออ <laughs> ใส่ละคนบ่เนี่ย คือเห็นแตะนกปากห่าง
เห็นแต่พอเห็นแต่พอเฒ่า
เห็นแตะพอเฒ่ากับนกปากห่าง คนไปใส่น้อบาดนี่ นั่นเห็นแตะพอเฒ่าเพิ่น ทุ่นทุ่นตอนตอนมาเขาทั้งพุ่นตอนเพิ่นมาพาเขาทั้งพุ่น
แต่ว่านี่ก็สิไปได้อยู่แต่ว่านี่
ไปได้แต่ว่าต้องเอาเครื่องอาบน้ำเอาต้องเอาเครื่องสูบน้ำออก
ให้เราเฮ็ดแล้วกัน
อืมคุณแล้ว กูเราสิไปดับเด่นจะร้อยบอกเราไม่ต้องดับ
บ่บ่บ่
เอา ไปจะร้อยลงไปก้อนเราพี่น้องเดี๋ยวไปนำหาคนหน่อยกันพี่น้องไป บ่เห็นซ้ำพี่น้องคน เข้าบ้านแล้วว่าซั่นว่า ไปตัวเฮาไปหับเอาออกไปหน้าน้องพังพุ่นแล้ว
ไป ไปสั่น
ไปมาบ่ท่านเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ้านเขาแล้วแล้วนี่หน้าเพิ่นพี่น้อง พ่อตาพ่อเฒ่ากับนกปากห่าง เพิ่นบ้านเขาแล้วแล้วก็สินำไปฮอดนำไปเฮือนพุ่นละบัดนี้
นำไปเงื่อนออกไปพุ่น
นำไปเฮือนพุ่นละนำทางไปพุ่นละ มันได้ตั้งหน้ามาพี่เราเด้ ไปไปนำไปหาอยู่เฮือนพี่น้องบัดนี้ ออกมาทงบ่พอ
เงือดไหล
นำมาหอดเฮือนเราพี่น้อง นำหาคนหน่อย
เงือดไหล
บอกพอออกไปหน้ายังดีร้อยเขามาก่อน ที่แม่เพิ่นบ้านเขาแล้วเนาะ อยู่เฮือนซัมบ่เนาะบัดนี้
จัก
ลิ้นแหลดไปทางใดอีก
นั่น
เห็นรถลูกชายเพิ่นอยู่
เงื่อนเอาอีอีฟนี่รถอีอีฟนี่ ไปลงผมสิจอด
เอาเดี๋ยวลงไป ไปล่ะ โอ้ยสวัสดีครับ บอกคนออกไปหน้านี่ลอยเขามาก่อน
แล้วเขามาตัวเนาะ
คือบ่โทรบอกป่ะนี่
เอาโทรศัพท์ผมมันเบิดเงินเบิด
<laughs> เปิดครับว่าท่าน โอ้ยสวัสดีครับ
ครับ
ปวดอ่ะ นำหาตัวพี่น้องเลิกเลิกไปลงล่างอ่ะ
ยังครับจะไม่เหรอครับ
วันเลิก เอา นอนสออีบคือมานอนใครอังลางอยู่พี่
เกินมาอันนั้น
ประมาณเขาซอยติ
ไอ้กวาดน้ำ
โอ้กวดน้ำซอย
ครับ
มาแล้วแล้วตาเสาพุ่นติ
ก็ก่อนเที่ยงครับ
โอ้
โอ้ทับแบตเอ้ยบ่แม่นแบตเบิดดอกเงินเบิด
นิสัย เอ้าสิหอพาไปใส่ลูก
ตักขาเจ้าของครับ
แต่ว่ามีอะไรนี่
ซักผ้าเจ้าของ
ตักไปตักมัน
ว่ามันมีอะไรหนี
บ่ครับ
โอ้ซักของเจ้าของเมียบ่ซักให้สันติ
บ่ครับตักไปตักมันครับ
ตาไปตาวัน
โอ้หน้าที่ไผหน้าที่มัน
แม่นครับ
เมียคือไปทำงาน
ไปทำงาน
หน้าที่ซักผ้าก็เลยต้องเป็นตัวของตัวเอง
แม่นครับ
พอหูจักแล้วว่าเป็นหยังจังบ่ให้เมียซักผ้าให้ หูจักว่าจันร้อยว่าเป็นหยัง
เป็นหยังหรอ
มันเสียเงินไปในเสียผ้า
โอ้ อย่างนี้เห็นเงิน
มันเสียเงินไปในกระเป๋า
เอ้ยไม่ก็ไม่
นิสัย เออเดี๋ยวตากไปตากผ้าดิ
แม่นครับ
ไปตากผ้าพี่น้องเบิ่งต้องออกไปตากผ้า
โดดเยอะกว่าโดดแล้วดิ
นี่คือภารกิจของอาวสูงพี่น้อง เมียบ่อยู่ก็ต้องเป็นผู้ซักผ้าไว้ท่าเมียเพราะว่าเมียเพิ่นไปทำงาน เพิ่นก็เป็นผู้ซักผ้า อ่าดูแลลูกดูแลเต้า แทนเมีย อ่าพุ่นวิถีผู้นำ
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ดีกูนะ
<laughs> มือนี้มือนี้น้ำหยังแน่แล้วมือนี้ มือนี้น้ำหยังแน่แล้ว
นั่งขวดนมไปล่างอีก
น้ำขอลงไปล้าง
<laughs> น้ำขวดนมไปล้างได้บัดนี้ <laughs> อุ้ยบ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ละมือ ซักผ้าให้ลูกซักผ้าให้เมีย แล้วก็นำขวดนมไปล้าง นี่ หลังจากที่มือเช้านี่ไปว่านเขาเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ไปว่านเขาขวดน้ำกับพ่อเฒ่า บัดนี้ก็จะได้ล้างขวดนมได้บัดนี้ภารกิจ ภารกิจที่ต้องรับผิดชอบ กิจวัตรประจำวัน เป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ที่ ทำด้วยความภูมิใจนะลูกเนาะ เพราะว่าดู
ต้องรับต้องรับแบบนี้ครับ ช่วยกันครับ
ดูแลให้ลูกชายสุดที่รักลูกชายหลาเพื่อนพี่น้อง น้องสกายหรือว่าน้องหลงรักกันล่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะทำการล้างขวดนมทำความสะอาด
หลัง
เพื่อว่าสิได้ให้อ่า ลูกชายได้ ดื่มต่อไปเอาปีนขึ้นไป <laughs> ผู้ใดเป็นผู้ออกแบบสิ่งล้างจาน บ่วัดซะเกินติ
วันแล้ว
วัดเพิ่นวัดใส่ไผ
ใช่ผมนี่แหละ
วัดใส่ผมจะได้ <laughs> คือได้ง่อยตัง
เพิ่ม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 ขึ้นอีก เพิ่มเพิ่มขึ้นอีกไอ้ตัวเองก็ตัวช่วยตัวเนี่ย
ตัวนี้ตัวซอย
ครับ
เออไอ้ว่าเฮ็ดสิ่งนี่คือวัดเมียบ่ได้วัดผัว
ว่าครับ
เออก็เลยมันก็เลยต้องได้ใส่ตัวซอยเสริม
แม่ครับ
เออ นี่คล่องแคล่วพี่น้อง ในการ ทำความสะอาดขวดนมให้ลูกชายเพิ่น น้องหลงรัก อืม สกายไปโรงเรียนบ่ทันมาเนาะ
ยังครับผม
มาจากมุ่ง
บ่ายสามเครื่องครับ
จักหน่อยเขาก็มาส่งแล้วบ่
ครับผม
มื้อเลี้ยงพ่อกับจากร้อยโครงการไต่กระปูเด้อเฮา ไต่กระปูโลละหกโลละหกสิบบาทไหมครับ
ไปครับ ว่าที่พากันไปใต้ที่บอกวุ่นแล้วบอกไปบ้านเขาบ่นะ
มันสิมีบ่
จังว่า
บ่ไปหน้าบ่มีจันเติงเปียง หน้าบ่มีเติงเรายำหน้าไปหรอแม่ เรายำหน้าไว้แล้วมื้อคืนพอไต่ได้น้อยหนึ่งแต่ว่าพอออกตะเวน บาดนี้เฮา
บ่ได้ขายทำไม
บ่เหลียวได้น้อยเดียวพอนี้จันตึงเอาเมียป่นหรอก
เจ้าของที่เอาซ้ำ
เออเจ้าของที่เอาซ้ำบาดนี้มื้อแลงเฮาสิไปเพราะว่าอ้าวนั่นเพิ่นยำหน้าไว้ ยำหน้าไว้หลายแล้วนะ ไปอาสมจันร้อยพุ่นแล้ว หมองว่านเขามันมีบ่หลายมาพอเหลียวเบิ่งแหม ถึงเขาเจ้าหันในยำน้ำน้ำมันขุ่นอยู่ บาดนี้เฮาคันเฮาสิไปไต่หมองว่านเขาไปยำเขาเพราะนี้เพชรกระด้าข้อซั่นแล้ว <laughs> เพราะนี้เพชรก็ให้ซั่นแล้ว นี่คือภารกิจอาวสูงเป็นตาสัง เอาอันสีเหยบ่ล้างซอยติบ่ล้างให้น้องติ
ว่าครับ
บอกบ่
บอกเขาว่าเอาดอกถ้าเขาทักมาถามว่าคือเขมรไปตัดผมเนี่ยเขาว่าก็บ่ไป
โอ้ยปูสิจ้างก็บ่เอาเนาะ ถามว่าสิเอาจักร้อยก็บ่เอาแหม เงืดหลาย โอ้ย นี่คือวิธีการพี่น้อง วิธีการล้างขวดนม นี่อันนี้คือได้รับการฝึกสอนมาแล้วแม่นบ่นี่ได้รับการอบรมมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้น
เฮ็ดเองครับฝึกเอาครับ
เอาฝึกเองเฮ็ดเอง
ครับผม
เออของแคล่ว แน่นอนได้ต้มน้ำร้อนลวกบ่ลูกรู้บ่ต้อง
อบอบตั้งหากครับ
อบต่างหากอ๋อมีเป็นเครื่องอบต่างหากอีกต่างหากหลังจากล้างแล้วเขาก็ไปอบขาเชื้อ
แม่งครับ อบก็ต้องรอมันเต็มกันจังว่าอบตัวเดียวครับ
อืม เป็นการฆ่าเชื้อทำความสะอาดอีกเนาะ
แม่งครับผม
บู๊แน่นอนเว้ย ทานมาทานมาทาน สุดยอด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  อ่า <laughs> กำลังบันทึกภาพเพิ่นนั่น ให้พี่น้องได้รับชม เอฟ ซี เพิ่น ว่าภารกิจของเพิ่นแต่ละมือของการเป็นผู้นำนำมีหยังแน่แต่ละมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวว่า
คือว่าไอ้มาหาไปวานเขาหน้า
โอ้ว่าแล้วแล้ว
โอ้ยบอกกินสิเฮ้ยมาแล้วคือมาโทษไปบอก
โทรศัพท์เบ็ดเงินเหมือด
เนี่ย แล้วมาถ่ายคลิปก็พอเสยตุ๋ยอยู่พี่ไม่พี่น้องเขาแค่นั้นเนี่ย
ร่างก่อนนุ่ม
นางกดนุ่มให้ลูก
ให้ลูก
เออ
โอ้ยพอมาถ่ายคลิปลูกนี่เลย
กับหลาน
มาได้บ้านมาบ้านเขาซอยข่อยเด้อบ้านว่า
คุณหลานไส้ไง มาแล้ว หลานไส้ไงเบ้าสีเหย จอมยุทธสีเหยเอาสิไปตัดบ่กับผมลูก
ตัดแล้วนี่
ตัดจังใดเดี๋ยวนี้
ตัดแล้วเดี๋ยวแต่ลูกไส้ไง
โอ้
ปกติมันยาวกว่านี้
ย โอ้ยโอ้ยปูว่าตัดล่องส่งงามๆรอๆแหมคนผู้รอๆแหมพี่น้องบ่น
ลูกไส้ไงเพิ่นลูก
คันตัด
เอาไหมพ่อเออเอามาลอง
เอากับไปล่องอยู่พุ่นเลยมันยังได้แต่งใส่
เด้
แม่นไปล่องอยู่พุ่นเลยไปกับหลาน
เออไปสั่น
ไปล่องอยู่พุ่นมันยังได้แต่งใส่เฮ็ดจังไดจังสิตัดผมให้พี่น้องโอ้อยากได้ตัดทรงล่องทรงไหมครับ ปู่สิจ้างก็บ่เอาไหม เงือดไหลโอ้ยอาจารย์ลอยเพิ่นสิพาอาจารย์ลอยไปอ่าเบิ่ง
เดี๋ยวไปลองมันก็ได้สั่น
อ่าเครื่องมือทำมาหากินพี่น้อง
ตาผา
ใช่ล่ะสูง สูง ไปทางใด ตากผ้าทางใดอีก มาแต่ไส
ซักผ้าเห็นเนี่ยเครื่องซักผ้าวันนึงเงินเจ้าของนี่ละ ร้อยสี่สิบห้าบาท
เงินเสีย เงินเสียงเมีย
ไม่หยังไม่หยังไม่หยัง
พ่อว่าแล้วคันซักผ้าเอาเองนี่บ่มีแนวอื่น
ขันมันตกมันเอาเบิด
เออ
แม่ขันผมซักผมจังเอาไว้ใส่เจ้าของ ขันไหนเมียเบิดเจ้าของใส่หนัง
เออเนาะ
ขันขอเขาก็ได้ตัว
เออแม่นความ
บ่ได้เสื่องนี่พี่น้องเนี่ย
เออเออเออ
อันนี้บ่ได้เสื่องนี่เนี่ย
บ่ได้เสียง
ครับผม
คันให้มันเบิด
ให้มันเบิดงั้นมันขอขึ้นเขาก็ให้เอาไป
มันก็ให้เฮา
แม่งครับ
ใส่จั่งใดก็ดอกกระเดียแท้
แม่งครับ
เฮาก็เลยต้องอ่า
อายัด
อา
<laughs> ว่าเป็นผิดที่อายัด
บ่ บ่บ่แม่นบ่แม่น <laughs> ใส่เข้ามาอายัดโทษ เฮาก็ต้องแบ่งไว้
ขอเมียเมียว่าเอาไปหยังรู้แท้
แบ่งไว้เป็นส่วนใส่เออแบ่งไว้เป็นส่วนใส่เพื่อว่าจังสิบ่ได้ขอเขา
อันนั้นส่วนนั้นส่วนนั้นเมียยึด
เออ
ส่วนนี้ผมอายัด
เออส่วนให้เมียก็คือหลายกว่านี้
แม่งครับ
โอ้เอาพี่น้องผู้ใดสิเอาเป็นเยี่ยงอย่างก็เอาเด้อแพงบ่
บ่แพงครับ
บ่แพงลิขสิทธิ์นี่
แต่ว่าห้ามเด็ดขาดไปเนี่ย
เออห้ามว่า
ห้ามเสียงใช้โทรศัพท์เด็ดขาดไปมัน
<laughs>
จักฟ้องออกแล้ว
โอ้เขาหูจักแล้วเอาให้โทรศัพท์
จักแล้ว แม่งครับ
สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา
บ่บอกเคล็ดลับ
เอากระสันลาพี่ลาน้อง
ครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมเป็นกำลังใจให้อาวสูงเป็นตาสั่ง
ับขอบคุณติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณคร
ครับผมขอับคุณครับ
บ